นี่ที่ไหน
มาหลบด้วยกันไหม
เสียงใครวะ
อีแป้งมึงมาหลบด้วยกันไหม แล้วก่อนที่เขาจะมาหาเรา
ใครเหรอ
ผี ไปหลบกับพี่นก ฉันหลบเนียนไหมทุกคน เรามาแล้ว
ที่ตรงนี้ก็ยังมีรักเกินที่ใด รักเธอเกินใครก็เลยให้เลิฟเลิฟเลิฟรักกันตรงนี้เธอได้รักกันสบายรักเธอเกินใครก็เลยให้เลิฟเลิฟเลิฟ
รักเธอรักว่าตัวดินสลาย รักเธอรักว่าตัวดินสลาย
สวัสดีให้มีความรักถ้าอยากนอนพักไม่ต้องวุ่นวายสวัสดีอีกครั้งได้ไหมก็ฉันถูกใจก็เธอนั้น สวัสดีให้มีแฟนเยอะถ้าอยากรักฉันให้เธอเข้ามาอยากรักเธอไม่มีปัญหาถ้าอยากเข้ามารับรองว่า
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพี่ดอกเบี้ย
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันตื่นมาพี่ก็อยู่ในนี้เลย
พวกเธอจะหลบด้วยได้ไหมอ่ะ
ช่วยฉันด้วย
พวกเธอหลบด้วยกันสิ หลังคาบ้าน
ช่วยฉันด้วย
ยังไม่ได้เข้าล็อกเลย ที่หาที่หลบดีจัง
โคตรเนียนเลยอีดอก
เจ็บ
ขอโทษ
ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหม
ขาเธออยู่เข้าไปอยู่ดีมันไม่มีที่ ขาใครเนี่ย
ก๊อกก๊อกก๊อก
มาแล้วทีละข้างขึ้นไป
พี่ดอกย่าเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้น
ใช่หนูก็อยากรู้
เรื่องมันมีอยู่ว่า
เธอน่ารักไหมอ่ะ
ฉันเลยอยากอ้วนเลยอยากหัวจังเลย แต่อ้วนหัวไม่ออก ดูอาอังอักเจง ดูอักเจง
อามีอามีอามี
โออามีวูซีไปลง
ไปดูหนัง
ภาพยนตร์ ดูหนังผีช่วงอ้วดูหนังผี ยังไงบัดไปอัน ตอนผีตึ้งออกมา จะได้ใจอันเยี่ยวใส่เบาะที่นอนเขาเขาได้ไล่ออกมาเขาเหม็นหืนเบือนห้องโอ้
พี่นุกน่ารักไหมอ่ะ
น่ารักแต่ เออกำลังถ่ายรูปกันอยู่ไงตอนนี้
น่ารักไหม
ได้เห็นสิ่งแปลกๆไหมอ่ะ
อะไร โอ้สิ่งแปลกๆหรอเขาบอกว่าอ๋อมี ผีมาอยู่ในหมู่บ้านแสงสุขของเรา อัวก็เลยไปถาม ยายป้าข้างบ้านยาย ยายน้อย
ปะปังปะปัง ไม่ใช่ยายน้อยไม่ใช่ยายน้อย
ปะป้องปะเป้า
ยายเขาชื่อว่า
ปะเป้า
เผือก
ยายเผือกเออยายเผือกลืม
อ๋อ ยายเผือกอันยายเผือกอันญาติอันยายน้อยอันบ้านอันนางแพทนางด้านั่นเหรอ
เอาใช
ใช่่
โอ้โอ้
คือแล้วก็มีใครนะ
ได้ข่าวว่า
แม่ แล้วก็คนรับใช้ที่กวนตีน แล้วก็ ลูกอีกคนนึงที่แต่งคำคมดีมากเลยนะ
โอ้ โอ้โอ้อ้วรู้เรื่องนี้นะแต่ว่า แต่เดี๋ยวนี้ไม่เห็นแม่เขาแม่เขาเป็นอะไรหรือ
แต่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 
ลองกดสองครั้งนะคะคุณลูก
แต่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 
ไปสู้สิตาย
เอาทำไมไปว่าให้ข้าเจ้าข้าเจ้าแต่แล้วเหรอ
พระเจ้าแตะตายแล้วค่ะ
อ้าวตายแล้วเสียใจกับครอบครัวข้าเจ้าด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ แล้วซื้อเอ้ยเขาซื้ออะไรคะป้าใหญ่อ่ะเขาไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็จะกลับขอนแก่นวันพรุ่งนี้
โอ้ <laughs> ป้าใหญ่ พี่ป้าเล็กใช่ไหม ป้าใหญ่พี่ป้าเล็ก
ใช่ ป้าเล็กเขาอะเออป้าเล็กเขาอยู่ที่ ญี่ปุ่นแต่เขาไม่กลับมาจากญี่ปุ่นเพราะว่ามันเป็นโควิดช่วงนี้สถาเออโควิดมันมา
เออ ได้ข่าวว่าอันมีอันเพื่อนบ้านสองเพื่อนบ้านแหมว่า
เพื่อนบ้านดีดี กำลังจะมาเร็วๆนี้นะคะทุกคน
ได้ข่าวว่าเพื่อนบ้านสองเพื่อนบ้านไม่ถูกกันยาย เล็กกับยายเพน เออ ลูกชื่อเมย์กับเจนเออว่าตายตายหาตายโหงว่าไปก่อนนะโอ้ยอยากหัวอาแม็กจังเลยเยี่ยวใส่บอกเขา ตื่นหนังผีพนา
ต้องหาทางแก้แค้นซะแล้ว
ทำไมอ้วนรู้สึกหิวน้ำตอนนี้เนี่ย ตาย
หนูจะออกไปดู
อย่าออกไปนะกาเม
ถ้าอย่างเงี้ยจะส่งไปพัสดุไหมล่ะ
แม่พี่กลัวพี่เลยทำแบบเนี้ย มันก็หนุกดีนะเหมือนเล่นมั่งของกระดาษ
โคตรปัญญาอ่อนเลยแหละ
ถูกตัวเองก็กลัวเหมือนกันนะปิดไม่ชิดเลย ผมเรา
มีอะไร มีอะไร มีอะไรมีอะไรฮะ ใครร้อง
หลอกตีตีไปนี่
ใครร้อง
ฮะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย ช่วยด้วยว้ายผีปอบตีกันมึง
ตายแล้วทำไมบ้านเป็นอย่างนี้เนี่ย
พอดีว่าตอนพี่ดอกหญ้าเดินออกไปอ่ะบ้านมันเลยหรูเลย
เหรอ
ใครยืนอยู่ตรงนั้นน่ะหลบเร็ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วยเจ๊ช่วยด้วยช่วยด้วยกาเมช่วยด้วย
ทางไหนเนี่ย
กาเม
ออกไปเดี๋ยวถูกผีกิน
กาเมช่วยด้วย
ผีอาจจะหลอกก็ได้
ฉี่แตก
นางแพทฉี่แตก ตายตายตาย
นางแพทฉี่แตกนางแพทฉี่แตก
นางแพท
โอ๊ยหนูไม่เล่นด้วยแล้ว
โอ้ยนางแพทมาจะนาง
เก็บบ้านด้วย
โอ้โหห้องสวยกูตั้งแหงเลย
เพราะถึงกูดักแพงเลยช่วยกูลุกขึ้นก่อนไหม
เอ้ยมึงไปเข้าใจเหรอฮะ
ตายแล้วตายแล้ว
นี่แหละที่ใจใฝ่หา นางฟ้าก็ยังสู้คุณไม่ได้เลย แค่คุณน่ะเดินผ่านมา ผมก็ละสายตาไม่ได้เลย ใจผมมันก็แทบละลาย ทิ้งไว้นานผมคงต้องตาย เหมือนใจผมล่องลอยไปสู่สวรรค์อยู่ในฝัน No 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 ขอรักสักทีได้ไหม ช่วยรักผมหน่อยได้ไหม อยากขอโอกาสได้ไหมจะกอดคุณไว้ให้นานนานก็เสี้ยวนาทีที่เจอแค่เพลอไปมองสบตาคู่นั้น บอกเลยว่าทั้งหัวใจ ผมนั้นเป็นของคุณไปแล้ว